เฮ้ยตกเยอะว่ะ ไอ้ยาตกเยอะพี่เน ว่าทำไมอากาศมันหนาว เออถ่ายแล้วก็ส่งให้น้องด้วยนะ
ดูดิแป๊บเดียวขาวไปหมดเลย
น้องจะเอามาโพสต์ <laughs> เอาของอีเนมาโพสต์ เอามาโอ้ ล้างไม่ครบ มีลูกค้าป่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีใครมาละ กลับบ้านกันฝนตกอุ้ยฝนตก หิมะตกดูดิ ทุกคนดูนะ ดู ว้าว บ้านนะ ดูว้าว ขอให้เลิกงานก่อนเวลานี่พื้นถนนนะ ดูนะเป็นเกล็ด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  วิบวับวิบวับ นี่นี่ ไอ้ยาไป ถึงห้องแล้ว ดูสภาพ เต็มหัวเลย ดู ไอ้ยา ดู หลังจากที่หิมะตกหนึ่งคืน
ที่นี้ อยู่ย่านกูเมื่อน
เมื่อคืนนี้ดู เต็มไปหมดเลย นี่เดินไปทางวัด เฮ้ย